สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเสี้ยนเปิดการ์ดทดสอบดวงเย่นะครับ กับผมโบ๊ทโตแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดซองนะครับ จาก สองกล่องนะครับ นั่นก็คือพสุธามหายุทธนะครับ กับอันธการลวงตานั่นเองนะครับ แบบละสี่ซองนะครับ ทั้ง สองชุดนี้นะครับ เป็นซองนะครับจากกล่องบล็อกที่เป็นบล็อกพิเศษนะครับ เป็นบล็อกขนาดเล็กนะครับ เป็นบล็อก ยี่สิบ ซอง ก็จะราคาแพงกว่าตัวซองปกติหน่อย รู้สึกจะเป็นซองละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทมั้งครับเพื่อนๆนะครับ ซองนะครับจากกล่องพิเศษเนี่ยนะครับจะมีการ์ดฟอยล์มาให้ทุกซองเลย เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าฟอยล์พิเศษที่ออกมาจากทั้งสองกล่องนี้นะครับที่เขาว่าเป็นฟอยล์โปเกบอลเนี่ยมันเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะได้การ์ดดีๆการ์ด ยู อาร์ เอส อาร์ ออกบ้างหรือเปล่านะครับ ผมจะแจ๋วหรือเจ๊งนะครับ มาดูกันมาดูกันมาดูกัน เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันยาวแล้วดีกว่านะครับเพื่อนๆเราไปเปิดซองกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่อะไรก่อนเดียว เอ่อพสุธามหายุทธก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆมาเพราะว่าพสุธามหายุทธเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็นซองที่ออกมาก่อนนั่นเองนะครับเช่นเดิมเพื่อนๆผมถนัดกรรไกร ไปซองแรกซองพสุธามหายุทธนี่ไม่ได้เปิดนานแล้วแฮะจำวิธีการลุ้นไม่ได้แล้ว พวกซองจากกล่องพิเศษส่วนใหญ่น่าจะเปิดไปเลยนะครับเพื่อนเปิดยาวไปเลยจากข้างหน้าระวังมา ฮึบ ใบแรกนะครับไดโจสน้องปลาดุกหมายนะครับใบต่อไปมะเสือนี่น้องผึ้งน่ารักนะครับ โรสเลดนะครับฮึบเฮ้ยเพื่อนๆทำไมผมเห็นทองเพื่อนๆเลย
Pow.
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเพื่อนๆเฮ้ย สีทอง ข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน ฮึบเอามาสือฮันนี่นี่นะครับฟอยล์พิเศษเพื่อนๆใส่ขาทองเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวนะตื่นเต้นใช่ป่ะใช่ป่ะ ยู อาร์ ป่ะ ใช่จริงๆด้วยเพื่อน ยู อาร์ กรีนนะเพื่อนไป เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยู อาร์ มาเฉย เรามาลุ้นกันทีหลังกันนะเพื่อนๆเฮ้ย มาไงวะต่อไปเพื่อนๆหวังว่าจะได้ ยู อาร์ ดีๆยังไม่เคยเปิดได้การ์ดแพงๆกับเขาบ้างเลยอะไปฮึบ อุริมู น้องน้ำแข็งนะครับซึซึโกะนะครับ น้องสิงโต ไปเลย โรเซเรียนะครับ ร่างแรกของร่างร่างพื้นฐานของโรสเลดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไป คาร์บอนดอน น้องอูดเอ่อ ฟอยล์ธรรมดา นี่นะครับ แคล ดิโอ เป็นน้องม้า แล้วก็ข้างหลังฟอยล์พิเศษนะครับ นี่เป็นเคอเรีย ฟอยล์พิเศษลูกบอลนั่นเองนะครับ ซองที่สามนะครับ ของพสุธามหายุทธ เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ นี่ไง นะครับ ได้ ยู อาร์ เฉย กรีดไปเลย อะไรอ่ะ โอโดชิชินะครับน้องกวาง อาริเซน ไปแมมู น้องเอ่อแมมมอสนะครับ <laughs> ไปต่อกับเดนโบกุ แล้วก็อาธรรมดาครับเพื่อน เอรูเรโด แล้วก็ข้างหลังความพิเศษเป็นคุไซฮานะ <laughs> น้องดอกเหม็นนะครับไป อย่างกรีด เราจะได้ยูอาอะไรกันเนาะสองสุดท้ายนะครับของพสุธามหายุทธ เฮ้ย เดโจสอีกแล้วโอ้โห ซ้ำไปได้ยังไงเนี่ย มูมา ไปต่อสไตล์อาเท่ชอบ นะครับไปหมู่บ้านโคโตบุกิ แล้วก็คัดอาธรรมดาครับเพื่อน บาซากิริ และข้างหลังฟอยพิเศษเป็นมูมาจินะครับร่างพัฒนาจากมูมาเมื่อสักครู่ ไปต่อกันที่อันธการลวงตาดีกว่าเพื่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดู ยู อาร์ กันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ ยู อาร์ อะไร ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพื่อนๆ ดีใจสุดๆเลยด้วยสองแรกนะครับ จากอันธการลวงตา ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ ยู อาร์ หรือ เอส ไอ สักใบนะคลิปนี้จะได้แบบเจ๋งสุดๆมานูเมล่า พิกาจู น้องน่ารักอ่ะพิกาแดชด้วยนะครับมีความสามารถถ้าโปเกมอนนี้มีพลังงานติดอยู่ พลังงานสำหรับหนีของโปเกมอนนี้ทั้งหมดจะหายไปโห ก็แสดงว่าติดพลังงานก็หนีฟรีดิ <laughs> น่ารักนะครับโกแบท ไปเลยฮึบทะเลสาบเอจิ และอาธรรมดาครับฮิซุยโซโรอาร์ตซึ่งตัวนี้เหมือนจะเล่นได้นะครับฮิซุยตัวเล็ก และข้างหลังฟอยพิเศษไปเอาปิกาจู น้องน่ารักเฮ้ดูจากลายสะท้อนนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆไป นะครับอันธการลวงตา ฮึบเฮ้ยยะ มายูน น้องจากแด้นะครับ ซูแบท <laughs> โปเกมอนเจนแรก บัสดาโอ แขนกลไก การ์ดฟอร์ธรรมดาอีกแล้วนะครับฮิซุยวินดี้ และข้างหลังการ์ดฟอร์พิเศษเป็นอุโซกิ เย่ เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอันธการลวงตาเงียบมาก นะต้องได้หน่อยนะ ได้สักหน่อยนะ ไหนๆก็มาแล้วถึงนี่แล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย โกแบทนะครับ ร่างพัฒนาของซูแบทเมื่อสักครู่ ยูกิคาบุริ โกสโปเกมอนผีนะครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนโปรดเลยนะครับของผมใน gen แรก ไปมูมาจิร่างพัฒนาของมูมานะครับมีสองกล่องติดเลยนะครับเพื่อน กล่องของเอ่อพสุธามหายุทธนะครับ ก็มีมัวจิ พออันธการลวงตาออกมานะครับ ก็มีมัวจิด้วยนะครับ อ๋อมีความสามารถด้วยนะครับเมื่อ เอช พี ของโปเกมอนนี้ยังเต็มอยู่ จะได้ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามและหมดสภาพ วางตัวมา damage แปดตัวนะครับโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ อ๋อ ก็คือโดน damage ใส่ แปดสิบ เลยนะครับเพื่อน ไป เก่งก้า น่ารักนะครับ แต่นี้ดูโหดมาก ประตูหลังสู่ขุมนรกนะครับ ก็เป็นตัวใช้เลยนะครับ ของ deck เอ่อโซโลอาร์ตแล้วก็สุดท้ายนะครับ เอ้าโกสนะครับ นี่ฟอร์พิเศษโกสสวยเลยซองสุดท้าย ออกหน่อยหน้าสาธุสาธุนะครับของอันธการลวงตา U R S R พอแล้วกัน S R S R S R V Max V Star หรืออะไรออกบ้างก็ได้นะ เงียบเลย นะครับไกกะ นะครับ โรตอม ฮึบ โดคุร็อก damage ปั๊ม เอ้ย ขอแล้วได้เลย V นะครับ V V เอรูเรโดนะครับ เป็นท่าต่อสู้นะครับ เอรูเรโดในการ V ใบหนึ่งแฮะคลิปนี้สุดยอด แล้วก็ข้างหลังเป็นยูกิคาบุรินะครับ ก็แรงสุดแล้วล่ะครับนะครับ ที่ได้จากการเปิดสี่ซองก็ ขาตั้งหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อน <laughs> ให้เกียรตินะครับ ให้เกียรตินี่อ่ะ นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิด ยู อาร์ กันนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ มีเป้าหมายหนึ่งอย่างนะครับ นอกจากว่าเราจะแจ๋วหรือเจ๊งแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเรามาอยากรู้ว่าฟอยล์พิเศษเนี่ย ของสองซองเนี่ยมันเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับ นี่ผมมีฟอยล์ ของเอ่อมูมาจินะครับ จากซองพสุธามหายุทธนะครับ แล้วก็โกสนะครับ จากซองเอ่อ อันธการลวงตานะครับ มาให้เพื่อนๆดูไปไปธาตุเดียวกันด้วยพอดีนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นเงาสะท้อนได้ง่ายนะครับ นี่ ผมคิดว่านะครับ ตัวสะท้อนฟอยล์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ในรายละเอียดทั้งหลาย ของการ์ดฟอยล์พิเศษนะครับ จากทั้งสองซอง ถ้าเก็บเป็นเซตนะครับ เยอะๆ ก็อาจจะสวยดีนะครับเพื่อนๆ ก็ลองหามาเก็บสะสมกันได้นะครับ เป็นฟอยล์ที่รูปร่างสวยอยู่นะครับ รูปร่างโปเกบอลมีสะท้อนแสงนิดหน่อยด้วยนะครับ วิบวับวิบวับเจ๋งเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่า การ์ด ยู อาร์ ที่ผมได้นะครับ ผมได้การ์ดอะไร เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น มา เรามาดูกันจากข้างล่างก็ได้ครับเพื่อน นะครับ เฮ้ย ยู อาร์ ยู อาร์ เป็นเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับเพื่อนๆ ก็เป็นการ์ดใช้ใบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพอมีราคาอยู่บ้าง ส่วนราคาจริงๆนี่ไม่แน่ใจนะครับอุ้ยแต่ ยู อาร์ ออกกรีดเป็น ยู อาร์ ใบแรกของเสี้ยนเปิดการ์ดเลยมั้งเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดนับแบบที่เป็นซองนะครับ ไม่ได้นับแบบเปิดกล่อง นะครับ ตั้งแต่เปิดเสี้ยนเปิดการ์ดที่เป็นซองโปเกมอนมาเนี่ย รู้สึกจะเป็น ยู อาร์ ใบแรกเลยนะครับ โอ้โห สวยนะเนี่ยงดงาม ถ้าเกิดถามว่านะครับวันนี้ผมแจ๋วหรือเจ๊งนะครับก็ขอบอกเพื่อนได้เลยครับว่าผมแจ๋วนะครับเพื่อนๆนานๆทีแจ๋วทีนะครับเพื่อนเฮ้ยดีใจ ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องโตแล้วให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเดี๋ยวผมจะได้หาการ์ดมาเปิดอะไรอย่างนี้อีกเยอะๆเลยก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของโตแล้ว แชนแนล ของเราไว้ด้วยนะครับมีคลิปอะไรใหม่นะครับผมจะไปลงข่าวสารไว้ในนั้นเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับของผมที่จะพามาเปิดอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนโตแล้วเขาเอาเงินไปใช้ทำอะไรกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย